อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
สแวร์
นี่คือรองเท้าของเขานะครับ
ไอ้บ้าเนี่ย
เป็นรองเท้าสแวร์ของพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวก่อนไอ้ตุ้ย ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบ กล้ารองเท้าไม่มาขาย
ดูแล้วแบบว่ามันดูมีดีไซน์มากเลย
คือ
แจ็คพอแล้วครอบครัวเรากำลังจะไปได้ดี
แล้วขอพูดคำเดียวสั้นๆว่าทุย ตั้งตั้ง400
เอาไปฟังไว้หนู
ป้ายติดรองเท้ายังใหม่กว่ารองเท้ามันอีกครับผม
เชื่อไหม ตอนแรกจะไม่รู้ว่าเอามาประมูลเสร็จปั๊บมันจะต้องเอารูปติดด้วย
รองเท้ายี่ห้อนี้เป็นรองเท้าแพงนะครับ
ผม
ก่อน
นะฮะ
แต่ว่าคุณทำยังไงให้มันดูไม่แพงได้ครับ
ผม มันอยู่ที่ผม
เอาวางไว้ตรงนี้วางนี้
กูอายเขา
เผื่อใครอยากได้แล้วเขาซื้อเลยตรงนี้ทำไงอ่ะวางเลยวางเลย วางข้างเลย ของเจี๊ยบ
แล้วเอารองเท้ามาประมูลแล้วเอารูปติด
นี่เอาตัวนี้ก่อนเข้ามาทางตัวนี้ก่อน
นี่กางเกงยีนครับตัวนี้ครับ
กางเกงยีนตัวนี้
ดีเซล
เป็นตัวโปรดเหมือนกัน
ครับผมนะฮะเอวเท่าไหร่ครับ
เท่านี้แหละครับพี่32ครับ
อันนี้นัดน้อย
อย่ายอมแพ้นะ อย่ายอมแพ้นะฮะ ไม่ต้องยอมไม่ต้องอาย
เฮ้ยผมมีงานพอดีเลยพี่
ครับผมไม่ต้องอายอยู่กับเราก่อน
อย่าท้ออย่าท้อ
โอ้โหแฟนคลับเพียบขนาดนี้ มา
น้อยเยอะไม่สำคัญครับอยู่ที่จิตใจในการร่วม
ครับ
ทำบุญกันนะครับ
แต่เมื่อตะกี้เขาพาไป 70,000 แล้วนะ
ครับผม
อันนี้เป็นหมวกของน้อง
ดูเหมือนให้กำลังใจเลยนะ
ให้กำลังใจ
พร้อมกับรูปถ่ายด้วย
นะครับเป็นหมวกอะไรมีประวัติยังไงชอบยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนครับ
มีครับคือหมวกเล่มนี้เนี่ยเล่ม หมวกใบนี้เนี่ย
ถ้าหมวกเล่มนี้ใช้แทนได้ไม่งั้นก็จุดไฟติดมันเป็นเทียนนะฮะ
หมวกใบนี้เนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนผมอยู่มัธยมศึกษาปีที่5ครับ
โอ้โห
ใช่แล้วคือ
เห็นบอกว่าตอนนี้อยู่ม.4 แล้ว
ไม่ใช่สิ ตอนนี้ขึ้นปี
ทำไมเรียนตกอ๋อปี3ทำไมเรียนตก
ครับผมก็คือว่าตอนนั้นเป็นกีฬาสีครับที่โรงเรียนแล้วก็อยู่สีเหลืองแล้วชุดสตาฟของรุ่นพี่สีเหลืองเนี่ยจะใส่กางเกงเลสีเหลืองแล้วก็หมวกใบนี้แล้วก็มีเสื้อสีขาวตัวหนึ่งเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในชุดสตาฟนั้น ใช่คือทุกคนที่เป็นสตาฟสีเหลืองจะมีหมวกใบนี้
ต้องหมวกใบนี้
ใบนี้เลยก็เลยรักแล้วก็เก็บมาตลอด
เก็บอย่างดีครับผมว่าผมถือว่ามันเป็นความทรงจำอย่างหนึ่งตอนผมอยู่โรงเรียนสาธิตเกษตร
โอ้ยนี่ความทรงจำยาวนานมากนะคะ
ยาวมากนะครับหมวกใบนี้ น้อง natthew อยาก เริ่มต้นราคาประมูลที่เท่าไหร่ครับ
ผมตอนแรกกะว่าจะมาขายก็ตั้งราคาไว้ที่200ก็เริ่มที่200นี่แหละครับ
เริ่มที่
200 บาทเท่านั้นเลย200 บาทเท่านั้นอ้าวเริ่มประมูล
ครับนะฮะ
ของ เดี๋ยวมีคนบอกว่านัดใส่ให้ดูหน่อยว่าหล่อขนาดไหน ใส่ก่อน
นี่เชื่อพี่ใส่แล้วราคาขึ้น
เอางี้นะจุดนี้เนี่ย
นี่ถ้าเป็นป๋าเทพมาเขาต้องป๋าเทพเขาต้องบอกอ้าวถอดหมวกเก่าออกก่อน
ไม่ใช่ครับไม่ได้ใส่วิก
ดึงเอาไม่ใส่วิก
เอางี้นะจุดนี้เนี่ยผมยอม ไม่กลัวผมพังผมจะใส่หมวกไปนี้ ธรรมดาผมจะกลัวทรงผมพังสุดๆ
อุ้ยน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวยิ้มหมวกดีครับยิ้มหมวกหน่อย
ครับผม
อ่ะ
เฮ้ยอย่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวราคาตก
รอ
ไอ้นุ้ยเหมือนรังเกียจมากนะรังเกียจแบบขี้เดียจแล้วเจี๊ยบใส่ได้
ลองใส่ดู
ไอ้แจ็ครองเท้าพี่อีกคู่นึง
ครับผม ถามว่าถ้าสแวร์ไม่พอ
โทษนะครับ จะไปเดินดาวอังคารเหรอครับรองเท้าอะไรครับ
ถ้าสแวร์แล้วยังไม่เห็นคุณค่าของคู่นั้น เรือขนทรายสักคู่หนึ่งเป็นไงครับผมอันนี้นะไปใส่เขาทำไม
ก็นี่ไงก็บอกว่ามันหล่อพี่
ถอดออกพี่หูเหาเอ้ยอะไรเต็มหัวหมด
เอา พี่ก็มีสิทธิ์ประมูลอ่ะพี่ให้ 1,000 เนี่ยตอนนี้
โอ้โห
ครับผมไปลองเขาชอบ
ครับผม
อยู่ที่ 1,000 แล้วจะเอา
1,000 บาทครับ 1,000 บาทแล้ว
1,000 แล้ว 1,000
เอาละครับ
มีใครจะมีจิตตาในการร่วมประมูลใน
แล้ว
ขอบคุณครับ
ครั้งนี้นะครับของน้องนัท
มา
ครับผม 1,000 บาท
1,000 แล้วค่ะ
เอาแล้วครับ
1,000แล้วค่ะเท่าไหร่ดีคะ
จบตรงนี้เหรอเสียใจนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
1,200 บาทครับ
โอเค
ออก 2,000 เลยโอ้ย 2,000 บาท
2,000 เลยนะฮะอยู่ที่ 2,000
ค่อยๆ
2,000
แล้ว
ขึ้นมา
แล้ว 2,000 แล้ว
เอาละครับมีใคร
ค่อยๆขึ้นมา
อ้าว
ให้มากกว่า 2,000 ไหมครับ
น้อยเยอะไม่เป็นไรน้อยเยอะไม่เป็นไร
3,000 บา
3,000 บาทโอ้น่ารัก
ท
มา
มาก 3,000 บาท
มา
4,000 บาทครับผักเสื้อดำ
มา
5,000 บาทเร็วมาก
มา มาครับ
5,000 บาทมาแล้ว
มาแล้วมาครับมาครับ
6,000 บาทครับมาแล้ว
6,000บาทมาครับ
6,000
โอ้โห
มาเลยครับมาเลยฮะ
จุดนี้ต้อง10,000ไปเลยนะ
เดี๋ยวผมสบสายตาก่อนนะ
ครับผม
เอาละครับอยู่ที่ 6,000 บาท
ความทรงจำในวัยเยาว์นะเนี่ย
6,000 บาทมากกว่านี้มีไหมครับ
หมวก มีความตั้งใจขนาดนี้แล้วนะครับมาเลย
ย้อนวันเวลากลับไปไม่ได้แล้วนะ
ใช่
หมวกนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับเพราะวันนี้เรามารวมตัวกันนะครับของศิลปินดารามากมายที
ครับผม
ค่ะ
เดียวเพื่อทำบุญร่วมกันด้วย แล้วก็เป็นการโปรโมทนะครับการใช้น้อย
ค่ะ
ครับผม
ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ลดภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้นอกจากได้บุญนะครับได้ชมงานแล้วนะครับยังได้จับจ่ายใช้สอยแล้ววันนี้ก็ประมูลอย่างนี้นี่คือได้บุญมากๆ
ค่ะ
ครับผม
เป็นของรักดารานะครับเอาละครับตอนนี้นะครับหมวกของน้องนัทนะครับอยู่ที่
ฮะ 6,000
6,000 บาทมากกว่านี้มีไหมครับ
มีไหมฮะ
มากกว่านี้นะ
เท่าไหร่จ๊ะ
7,000 บาท
โอ้โห
7,000
ครับ
นะ
แหมขึ้นมาได้ค่านึกว่าเริ่มที่
ครับผม
เอาละครับ
50,000
ใส่ไม่ลงแล้วแฮะ
7,000 บาทแล้ว 7,000 บาทแล้วนะฮะมีมากกว่านี้ไหมครับมากกว่า
มาแล้วนะครับ
7,000 มีไหมครับ
มากกว่านี้
มากกว่า 7,000 มีไหมเอ่ย
เท่าไหร่คะ 7,500
โอ้โห
7,500 บาทครับ
7,500
เอาละ
มาแล้วนะครับ
7,500
7,500 นะครับ
ช่วงนี้นะครับใครอยากสอดแทรกประมูลรองเท้าได้เลยนะครับสอดแทรกเข้ามาได้เลยนะครับ
ทีเด็ดกูจะลุ้นที่ว่าจะมีใครเอาไหม
7,500 บาทแล้วครับ
7,500 บาท
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าประมูลรองเท้าอย่างนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการประมูลหรือกับเรื่องของงานนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
เขียนใส่กระดาษนะครับแล้วก็ยัดใส่รองเท้าแล้วเขวี้ยงมาให้คุณแจ็คคุณเจี๊ยบได้นะฮะ
ครับผม
ไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว เรายังอยู่ที่ 7,500 7,500 นะคะ
อ้าว
ประมูลกันต่อ
7,500 ครั้งที่หนึ่ง
จริงๆเหรอ จริงๆเหรอ 11,000
โอ้โห โอ้โหสวยเลยเลขสวยเลยหมื่นเลขสวย
เอาละครับ
11,000 10,000ละ
เลย
เท่าไหร่นะ
ร้อย
เพื่อนทีละนิดอ่ะ
15,000 นึกว่า
15,500
15,000 นะ 10,500
ทีละนิดก็เอา
ครับผม
นี่ทุกกระปุกแล้วนะ
10,500 ครั้งที่หนึ่ง
สู้เขาสู้เขา สู้เขา 15,000 เหรอคะ
โหจนเงินหมดแล้วเหรอ
15,500
เท่าไหร่คะ
ครับ
12,000 ค่ะ
ใจบุญอีกแล้วมาอีกแล้วคุณหลิงคุณหลิง
มา
12,000 บาทค่ะ
คุณหญิง
คุณหลิง
อ๋อคุณหลิง
คุณหลิงคุณหลิงคุณหลิงเมื่อกี้ประมูลของน้อง
โต๊ะพี่ลูกตาลใช่ไหม
ลูกตาลไปแล้ว
โอ้ตายแล้วน่ารัก
เอาละครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่หลิงครับ
มาอีกแล้ว
12,000 บาท
12,000 บาทครับ
12,000 บาทนะครับ
เท่าไหร่คะ
12,000 บาทแล้วครับ 12,500
12,500
โอ้โห อ่ะทีละนิดก็เอาอ่ะ
อย่ายอมนะ
ครับผม 12,500 นะครับตอนนี้
พี่หลิงอย่ายอมนะหนูว่าอย่ายอม
ครับผม มากกว่าไหมครับพี่หมิงจ๋า
อย่ายอม
อีไปไหนแล้ววะ
อย่ายอม
<laughs> ดูดิมองมีมองกันด้วยอ่ะ
12,500 ครั้งที่หนึ่ง
อีจะไปไหนอ่ะ
12,500 ครั้งที่สอง
หมวก เป็นหมวกประวัติศาสตร์
เอาละครับมีสู้ไหมครับพี่หมิง
13,000
โอ้โห
300 ด้วย
ชนกันป่ะ
13 บาท
13,330 13
อ๋อ
เอาเลขครับ
13,313 บาท
อ๋อ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนอยู่ F5 อยู่
เป็นเขาเอา
V13 ครับผม
อ๋
เป็นเลขนำโชคครับ
ครับ
อ
นี่แสดงว่าเป็นแฟนคลับจริงๆนะครับเป็นแฟนคลับจริงๆ
ปรบมือเขามีคอนเซปต์นะเวลาประมูลน่ะ
ใช่แล้วประมูลได้ที่เดียวที่เดียวครับที่ตบเลขกันแบบเนี้ย
<laughs> ที่
เพราะการกุศล
เอาละครับอยู่ที่
ที่อื่นเขายกทีละ500 พัน
มันอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่โน่
13,313 บาทใช่ไหมครับ
อ๋อ 13,313 บาทมีมากกว่านี้ไหมครับ
13,313 บาท
มีไหมคะ
เดี๋ยวทางนู้นให้มา14เป็น14 บาทผมจะดีใจมากเลย
ครับผม
แต่14 บาทผมจะปัก
มีมากกว่าไหมจ๊ะพี่เหม่งจ๋าสู้ไหม
ครับผม
13,313 บาท
ฮะ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่
เลขสวยนะครับเลขสวยนี่เขาเอาเคล็ดด้วยนะครับนอกจากเป็นเลขของน้องนัทที่เขาเรียกว่า
ได้ตอนนั้นที่ประกวดบ้านเข้าบ้านที่ได้เข้าบ้าน
ประกวด
ใช่ใช่ครับ V13 ครับ
ครับผม
ไม่แล้ว
อ้าว 13,313 บาทครั้งที่หนึ่ง 13,313 บาทครั้งที่สอง
ซูมิเซอร์
และ
โอเค
15,313 บาทครับ
313 บาท
จบตรงนี้เลยนะโอเคมาเลยครับคุณ
จบนี้นะโอ
โอเค
พี่เชิญบนเวที
มา
ไปเลย
เลยครับ
โอเค
เลย
ค่ะ
มา
เอาจบไปเลย
เชิญค่ะ
คือประมูลเองไม่มีใครประมูลต่อแกประมูลใส่มาเองอีกด้วย
ใช่ เพิ่มอีก 2,000
ครับผม
ขอจบ
เลย
แกใส่มาเลยขอให้เลขมันสวย
เท่านี้คือได้หันไปมองสบตาบริเวณเดียวกันแล้ว
ใช่เลยครับ
ตกลงกันแล้วว่าราคานี้นะเพื่อน
ประมูลตกลงประมูลไปที่10,000
ครับผม
เพื่อนรักแค่ป้ายไฟนี่ก็ เยอะแล้ว
3,313 บาทนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับมา
แล้วนี่เอาไปใครอยู่แต่มันจะอยู่ที่ใครอ่ะ
ชื่ออะไรกันบ้าง
อ๋อเหรออ๋อขอบคุณครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
คุณอ้อยนะครับ
ต้อมค่ะ
เป็นแฟนน้องนัททิวตั้งแต่แรก แฟนคลับน้องนัททิวตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะก็คือดูน้องเขาตั้งแต่เริ่มออดิชั่นนะคะ
ตั้งแต่ดัดฟันเหล็กเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
รู้แหละครับ เหมือนกันเลยวันนี้ก็ตามมาเชียร์น้องเขาจริงๆยังไงนะครับเป็นตัวแทนขอบคุณจากทุกๆหน่วยงานที่ร่วมกันวันนี้นะครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ ในการประมูลในครั้งนี้นะครับ
นี่ไม่เก็บไว้เองเหรอ
ขอบคุณน้องนัททิวมากๆ
ถ่ายภาพนิดนึงค่ะ
ถ่ายภาพร่วมกันก่อน
โชว์หมวกด้วยนะครับรับ
ไม่เก็บกันไว้เองเหรอ
ครับ ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปครับ
ล่ะเรียกได้ว่าราคาเริ่มต้นแค่200 บาทเท่านั้นนะพี่โน่ขึ้นไปถึง 15,313 บาทเลยทีเดียวนะคะ
โอ้เป็นกุศลนะครับก็ขอให้น้องๆ AF ที่มาร่วมงานนะครับก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้งานเพิ่มอีกเยอะๆเลยทีเดียวทำบุญหลายหนแล้วนะครับช่วยงานบุญหลายหนแล้ว
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับ
ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้น้องนัททิวด้วย
นะฮะ
เอาละครับต่อจากนี้ไป